สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับ พี่โนบิตะจากช่อง Channel YouTube Isuzu Y โนบิตะเนาะ วันนี้พี่โนบิตะเองนะครับ จะพามาแกะกล่องตัวนี้ หูฟัง Samsung Galaxy Buds Plus พอดีว่าตัวเก่าสีฟ้ามันหายไป เออ ตัวนั้นได้มาฟรีก็จริง <laughs> นะครับ หายไปตอนไปทำงานที่ Isuzu ในเมือง เขาเอาไป เห็นบอกว่าเชื่อมต่อได้ก็เลยเอา ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูตัว packaging กันก่อนนะครับ ตัว packaging ก็จะเหมือนกับตัว Galaxy Buds รุ่นแรกเลยนะครับ คล้ายๆกัน สีที่พี่ได้รับมาจะเป็นสี ขาวมุก มีรอยฉีกตรงนี้มาแล้ว แต่เขาก็ยังรักษาดีมากนะครับ ตัวนี้พี่ได้มาราคา เจ็ดร้อย เพราะว่า ไปดูในกลุ่ม Samsung มาแล้วมัน เชื่อถือได้นะครับ เช็คว่าเขาโกงเขาไม่โกงยังไง ก็ดูมาหมดแล้วนะครับ ผลสุดท้ายก็รู้เลยเขาส่งจริงไม่ได้โกงเล่น ไม่ได้สั่งทิปอะไรเลย การเชื่อมต่ออะไรพี่ก็ได้รีวิวไปก่อนหน้านั้นแล้ว เราก็มาดู ในกล่องของเราดีกว่า เดี๋ยวมาเปิดดู นะครับ ในกล่องเนี่ยเขาก็จะเป็นไกด์หรือคู่มือการใช้งานนะครับ ถ้าเป็นของปลอมเขาจะขึ้นว่า Buds Plus อันนี้พิมพ์ว่า Samsung นี่คือของแท้ นะครับ อ่ะ เปิดออกมา ก็จะมีตัว Warranty Card นะครับ หรือตัวรับประกันนะครับ ตัว Quick Start Guide ก็คือคู่มือการใช้งานของมัน นะครับ เนี่ย แล้วก็ตัวอุปกรณ์เสริม อุปกรณ์เสริมของมัน อุปกรณ์เสริม ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ มาดู ในกล่องนะครับ ในกล่องเล็กก็จะมีตัวสายตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวดู สายชาร์จนะครับ แบบ ยู เอส บี Type A to Type C นะครับ แต่ไม่มีหัวชาร์จนะ แล้วก็เป็นพวก จุกยางต่างๆนะครับ เดี๋ยวพี่เอาให้ดู นะครับ เนี่ย แล้วก็ตัว หูฟังของเราเนี่ยครับ พระเอกของเราอยู่นี่ นะครับ ก็เคยรีวิวให้ดูไปแล้วนะครับ อ่ะ เห็นแล้วนะครับ ก็จะเป็นสีขาวจั๊วะๆแบบนี้เลย นะครับอ่ะโอเคเห็นแค่นี้แหละนะครับ โอเคเดี๋ยวซื้อเคสใส่นะครับอ่ะโอเคพี่ขอตัวไปทำธุระก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ